สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับมาติดตามงานบ้านศิริมงคลนะครับที่เราได้เริ่มก่อสร้างกันมาเนาะ หลังจากที่ช่างเรานะครับได้หยุดไปประมาณสัก15วันนะครับก็มีการไป ไถนาหว่านกล้าหรือทำเกษตรกรรมนะครับของ ที่ว่าเป็นครอบครัวเนาะเพราะว่าเราก็มีอาชีพก็คือเป็นอาชีพช่างก่อสร้างแล้วก็ทำไร่ทำสวนด้วยแล้วก็ไปเคลียร์งานบ้านอีกหลังนึงนะครับก็ไปฉาบไปก่อให้เสร็จนะครับพอเสร็จแล้วนะครับก็ช่างมีการมูฟกลับมานะครับมูฟกลับมาทำบ้านศิริมงคลต่อนะครับคราวนี้นะครับก็จะ แบ่งเป็นนะครับ ช่างมุงหลังคาแล้วก็ช่างก่อนะครับก็จะเริ่มก่อส่วนที่เหลือนะครับงานติด เรียกอะไร ติดประตูนะครับงานประตูตั้งวงกบนะครับ เดี๋ยวมาคุยถึงเรื่อง มุงหลังคาเนาะ หลังคานะครับเป็นของ SCG นะครับรุ่น Prestige ไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ความยาวของแผ่นนะครับจะอยู่ที่32นะครับยาว44 42หรือเปล่า <laughs> อันนี้เอาไว้ให้พี่ตันนั้นได้วัดให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปหลังจากนี้นะเดี๋ยวพี่ตันจะมาวัดให้ดูนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ มาบอกเล่าให้ทุกคนนั้นได้ฟังนะครับแล้วก็ได้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้เนาะ สำหรับบ้านศิริมงคลนะก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับว่า มันจะยิ่งใหญ่อลังการหรือว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ กระเบื้องทั้งหมดนะครับที่สั่งมาล็อตแรกนะครับหลังจากที่เราได้เอาแบบให้ทาง SCG ได้ดูนะครับเพื่อที่จะสั่งกระเบื้องทาง SCG ก็จะเป็นการสั่งกระเบื้องมาให้นะครับ คำนวณมาให้นะครับแต่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,900 แผ่นนะครับ ไม่น่าจะไม่พอนะครับน่าจะเหลือ นะครับตามที่ผมได้คำนวณไว้นะ เดี๋ยวเหลือหรือไม่พอเดี๋ยวรู้กันนะครับหลังจากที่มุงไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้นะครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องมาพูดแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่า ขนาดของแผ่นนะครับจะขนาดไหนเดี๋ยว ไปดูพี่ตันแกจะถือตลับเมตรมาวัดให้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้สำหรับผมนะสวัสดีครับผม
นี่นะเพื่อนๆ FC เราได้สั่งกระเบื้องมาที่เราจะมุงหลังคานะ นี่ เป็น SCG Plastic นี่นะนี่นะ รุ่นก็สี Midnight Grey นะ นี่ Midnight Grey ก็ออกเทาเทา เทาอมดำแต่ก็เทาประมาณไม่เข้มมากนะ นี่นะเพื่อนๆ นี่นะ จะเป็นอย่างนี้พอมุงแล้วก็จะสนิทกันประมาณนี้นะเพื่อน ยาวก็ประมาณ42 เซนนะเพื่อนๆนี่ ใช้สว่าน ยิงสกรู2 รูนะเพื่อนๆ ส่วนด้านข้างด้านกว้างนี่ก็ประมาณ33 เซน อันนี้ นี่ช่างก็กำลังติดตั้งแล้ว นี่นะ เชิงชายเราติดเรียบร้อยแล้วก็มุง กระเบื้องได้เลย นี่ ช่างกำลัง มุงเลยนะวันนี้วันที่ 19นี่เพื่อนๆเริ่มมุงแล้ว นี่เลย แผ่นเรียบ SCG Plastic Midnight Grey นะ ก็ออก เทาๆหน่อย ก็ดำพออยู่ประมาณ นี่นะเพื่อนๆ
เอาก็ได้อยู่ เอ้ยขอยาวไหม เอ้ยขอยาว
ขึ้นแถวที่3นะ
ยาก
เริ่มมุงแล้ว
เดี๋ยวกรุงเทพมันจะมีแล้วแห้งหลายเนาะ
เฮ็ดมาเฮ็ดหยังแบบ แผ่นมันก็บ่แจ้ง
ส่งกับเสื้อมาเปียก มันก็จะพูดว่า